ดีใจมากค่ะ ทุกอย่างแบบเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับย่าค่ะไม่เคยเข้ามาอยู่ในวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเป็นเกียรติมากที่ได้ยืนระหว่างแบบว่าทุกๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะชอบมากค่ะมันเป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วอย่างที่พี่สุขวัญบอกค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วย passion ที่เราเห็นได้ชัดมากทุกวันที่เราไปทำงานค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้แบบว่าได้เล่นหนังเรื่อยๆค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสได้ มีโอกาสที่ดีที่มอบให้ผมก็จะรับไว้หมดไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์พิธีกรหรืออื่นๆอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาชีพที่เราเลือกแล้วนะครับแล้วเนี่ย ผมก็จะเต็มที่หมดในทุกๆสิ่งที่ผมได้รับอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ โอเค คือ เราเต็มที่กับมันแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆมันมาไม่ได้ด้วยตัวผมคนเดียวนะครับ ทุกๆคนก็คือช่วยมากๆเลย